สวัสดีครับคุณผู้ฟัง ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการช่างสงสัยครับ ลองจินตนาการตามผมนะครับ คุณกำลังหลับสบายอยู่ในบ้านของคุณเอง ในคืนที่เงียบสงัด จู่ๆคุณก็ตื่นขึ้นมากลางดึกตอนตี 3และพบว่ามีชายสวมหน้ากากยืนอยู่ในห้องนอนของคุณแล้ว ชายคนนั้นจับคุณมัดมือด้วยเชือก เขาเดินไปหยิบจานจากในครัวมาวางไว้บนหลังของคนที่นอนอยู่ข้างๆคุณ แล้วกระซิบด้วยเสียงเย็นๆว่า ถ้าจานตกเมื่อไหร่ ฉันฆ่าทั้งคู่ คุณผู้ฟังครับ นี่ไม่ใช่ฉากในหนัง แต่มันคือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี 1976 ที่เมืองแรนโชคาโดวา รัฐแคลิฟอร์เนีย และมันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของฝันร้ายที่คืบคลานไปทั่วทั้งรัฐ นานถึง 12 ปีเต็ม ชายในหน้ากากคนนี้ เขาคือคนที่สื่อตั้งฉายาให้ว่า Golden State Killer ครับ สิ่งที่ทำให้เขาน่ากลัวไม่ใช่แค่ความโหดเหี้ยมครับ แต่คือความฉลาด เขาฉลาดเป็นกรด วางแผนทุกอย่างมาอย่างดี สำรวจบ้านเหยื่อเป็นวันๆ เป็นอาทิตย์ และที่สำคัญที่สุด เขารู้ทันตำรวจไปหมดทุกฝีก้าว ในช่วงเวลาแค่ 10 กว่าปี ชายลึกลับคนนี้บุกรุกบ้านคนเป็นร้อยหลัง ข่มขืนเหยื่อไปถึง 45 คน และฆาตกรรมอีก 13 ศพ แต่เขาไม่ใช่ฆาตกรธรรมดาครับ เขาถูกขนานนามว่าเป็นผีดิบทางนิติวิทยาศาสตร์ คือเป็นผีที่ทิ้งร่องรอยไว้ แต่ตำรวจจับต้องตัวตนจริง ๆ ไม่ได้ ตอนแรกตำรวจงงมากครับ คิดว่าคดีที่เกิดขึ้นกระจัดกระจายพวกนี้เป็นฝีมือของคนร้ายคนละคนกัน จนกระทั่งเทคโนโลยี DNA เริ่มเข้ามามีบทบาท พวกเขาถึงกับช็อก เมื่อพบว่าไอ้คดีโหดๆทั้งหมดเนี่ยมันเป็นฝีมือของคนคนเดียวกัน ย้อนกลับไปในยุค 70-80 การสืบสวนมันก็ทำได้ตามมีตามเกิดนะครับ หลักๆก็คือรอยนิ้วมือ ซึ่งส่วนใหญ่ก็ไม่สมบูรณ์ ภาพสเก็ตจากพยานที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆ จนตำรวจปวดหัว บางคนบอกคนร้ายดูหนุ่ม บางคนบอกดูแก่ บางทีผมสีตำทาน บางทีสีบลอนด์คือจับทางไม่ถูกเลย และจุดที่ประหลาดที่สุดคือเสียงของเขาครับ เขาจะโทรศัพท์ไปหาเหยื่อบางคน ขู่ด้วยเสียงสั่นๆว่า ฉันจะไปฆ่าแก แต่พอเหยื่อตัวจริงรับสาย เขาก็วางหูไปเลย นักสืบต้องนั่งฟังเทปเสียงพวกนี้ซ้ำไปซ้ำมาเป็นร้อยร้อยรอบ หวังว่าจะเจออะไรผิดปกติ แต่ก็เปล่าเลยครับ ที่มันแปลกกว่านั้นคือเขาไม่แค่ทำลายหลักฐานนะ แต่เขาเหมือนจะเล่นเกมกับตำรวจด้วยซ้ำ เขาเอาเชือกที่ใช้มัดเหยื่อกลับไปด้วย ถอดลูกกลอนประตู ถอดสายโทรศัพท์ เหมือนเขารู้ระบบการทำงานของตำรวจดีเกินไป ดีจนน่าสงสัย แล้วเวลาก็ผ่านไปครับ ปี 1985 เซอร์อเล็กซ์ เจฟฟรีส์ค้นพบเทคนิค DNA Fingerprinting โอ้โห นี่คือปฏิวัติวงการนิติวิทยาศาสตร์เลย แต่มันเหมือนหนังไซไฟที่ยังไม่มาถึงเวลาครับ เทคโนโลยีตอนนั้นยังช้ามาก แพงมาก และต้องใช้ตัวอย่าง DNA เยอะมาก นักสืบมี DNA ของฆาตกรจากที่เกิดเหตุนะครับ แต่มันเหมือนมีกุญแจ แต่ไม่รู้ว่าต้องเอาไปไขกับประตูบานไหน ไม่มีฐานข้อมูลคนร้ายให้เทียบ ไม่มีแนวทางอะไรเลย รู้แค่อย่างเดียว ว่าถ้าเจอเจ้าของ DNA คนนี้เมื่อไหร่ คดีปิดทันที แล้วปีก็ผ่านไป ทศวรรษก็ผ่านไป นักสืบที่ทำคดีนี้เริ่มแก่ตัวลง บางคนเกษียณไปพร้อมกับความรู้สึกพ่ายแพ้ บางคนก็ลาออกไปเลย แต่ DNA ของฆาตกรยังถูกเก็บไว้อย่างดีในตู้เย็นเก็บหลักฐาน ราวกับว่ามันกำลังรอ รอวันที่เทคโนโลยีจะตามมันทัน จนกระทั่งปี 2016 FBI ถึงกับต้องประกาศตั้งรางวัล 50,000 เหรียญสำหรับคนที่ให้ข้อมูลได้ แต่ความเห็นมันริบหรี่เต็มที่แล้วครับ โลกกำลังจะลืมชื่อของ Golden State Killer ไปแล้ว แต่แล้วครับ ในยุค 2000 บางอย่างก็เปลี่ยนไป คนธรรมดาอย่างเราๆนี่แหละครับ เริ่มหันมาสนใจประวัติศาสตร์ครอบครัวของตัวเอง เว็บไซต์อย่าง ancestry.com หรือ 23andMe ที่ให้บริการตรวจ DNA เพื่อหาญาติ หาบรรพบุรุษ เริ่มบูมขึ้นมา ผู้คนหลายล้านส่งตัวอย่าง DNA ของตัวเองเข้าไปในระบบ โดยที่ไม่เคยรู้เลยครับว่า พวกเขากำลังสร้างอาวุธลับชิ้นใหม่ให้กับวงการนักสืบ คำถามคือ แล้วจะใช้อาวุธนี้ได้ยังไง ในเมื่อ DNA ที่อยู่ในฐานข้อมูลพวกนี้ เป็นของคนบริสุทธิ์ไม่ใช่ของอาชญากร ปี 2018 ครับ ทีมนักสืบที่นำโดยพอล โมลส์ซึ่งเป็นคนที่ไล่ล่าไอ้ฆาตกรคนนี้มานานถึง 24 ปี เขาปิ๊งไอเดียหนึ่งขึ้นมา เป็นไอเดียที่ถ้าไม่เรียกว่าบ้าก็ต้องเรียกว่าอัจฉริยะ เขา design เอา DNA จากที่เกิดเหตุของฆาตกร ไปสร้างโปรไฟล์ปลอมๆขึ้นมา แล้วอัปโหลดเข้าไปในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า GEDmatch ซึ่งเป็นเว็บฟรีที่คนเอาผล DNA มาเทียบกันเพื่อหาญาติ วินาทีที่อัปโหลดเสร็จทั้งทีมนั่งจ้องหน้าจอ ใจเต้นตุ้มตุ้มต่อมต่อมเลย และผลก็ปรากฏขึ้นครับ พวกเขาไม่ได้เจอตัวร้ายแบบเป๊ะๆหรอก แต่เจอสิ่งที่น่าทึ่งกว่านั้น พวกเขาเจอญาติห่างๆของฆาตกรครับ แถมไม่ใช่คนเดียวด้วย แต่เจอเป็น10 10คน โอ้โห นี่มันคือจุดเริ่มต้นของจิ๊กซอว์ที่ซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์การสืบสวนเลยก็ว่าได้ คุณมีรายชื่อญาติ แล้วคุณจะหาตัวร้ายจากคนพวกนี้ได้ยังไง ณ จุดนี้ทีมนักสืบต้องวางปืนลงชั่วคราว แล้วผันตัวไปเป็นนักลำดับวงตระกูลครับ พวกเขาเริ่มสร้างแผนภูมิต้นไม้ขนาดยักษ์ ย้อนกลับไป 150 ปี เพื่อหาจุดร่วมของ DNA ที่พบ คือหาปู่ทวดของปู่ทวด คนที่เป็นบรรพบุรุษร่วมกันของญาติทุกคนที่เจอในระบบนั่นแหละครับ งานนี้คือหินสุดนะครับ ลองนึกภาพตามนะ ต้องสืบย้อนไปถึงคนที่อาจจะเสียชีวิตไปตั้งแต่ศตวรรษที่ 19 แล้ว แล้วไล่สายลงมาทีละรุ่น ทีละรุ่น จนถึงคนที่มีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน มันต้องผ่านทั้งสงครามโลก การย้ายถิ่นฐาน ครอบครัวที่แตกแยก ข้อมูลกระจัดกระจายไปหมด พวกเขาใช้ทุกอย่างที่มีครับ ancestry.com ใบมรณะบัตร สูติบัตร สำมะโนประชากร บางทีต้องไปขอเอกสารจากโบสถ์เก่าๆ หรือสุสานที่ถูกลืมไปแล้ว หลังจากทำงานหนักกันอยู่หลายเดือน ในที่สุด พวกเขาก็ได้รายชื่อผู้ต้องสงสัยมา 25 คน เป็นผู้ชายที่อายุได้ อยู่ในพื้นที่ที่เกิดเหตุ และมีประวัติครอบครัวสอดคล้องกับแผนภูมิต้นไม้ DNA ที่สร้างขึ้นมา แต่จาก 25 คน คนร้ายมีแค่คนเดียว ใครคือคนที่ใช่ การสืบสวนแบบดั้งเดิมกลับมาอีกครั้งครับ ไล่เช็คทีละคน ประวัติการทำงาน ที่อยู่ รูปถ่ายเก่า จนกระทั่งมีชื่อหนึ่งที่โดดเด่นขึ้นมา โจเซฟ เจมส์ ดิแอนเจโล ชายชราวัย 72 ปี ที่ใช้ชีวิตเงียบ ๆ อยู่ในย่านซิตรัสไฮท์สและที่น่าตกใจคือ เขาเป็นอดีตตำรวจ ทุกอย่างมันลงล็อกเป๊ะเลย อายุได้ เคยเป็นตำรวจ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเขารู้ทันตำรวจทุกอย่าง และที่น่าสงสัยสุด ๆ คือเขาถูกไล่ออกจากราชการตำรวจในปี 1979 ข้ออะไรทราบไหมครับ ข้อหาขโมยของในร้านค้า วันที่ 24 เมษายน 2018 ทีมสืบสวนตัดสินใจทิ้งไพ่ใบสุดท้าย พวกเขาแอบสะกดรอยตามดีแอนเจโลไปที่ร้านฮอบบี้ล็อบบี้ แล้วก็เฝ้ารอ จนกระทั่งเขาออกมาจากร้าน แล้วทิ้งขวดน้ำพลาสติก ลงในถังขยะหน้าร้าน ทันทีที่รถของเขาขับออกไป นักสืบรีบพุ่งเข้าไปเก็บขวดน้ำนั้นขึ้นมา นี่แหละครับ จิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายที่พวกเขารอมา 40 ปี DNA จากน้ำลายบนขวดน้ำถูกส่งไปเทียบกับ DNA จากที่เกิดเหตุเมื่อ 30 กว่าปีก่อน และผลก็คือ ตรงกัน 100%ไม่มีข้อผิดพลาด ไม่มีข้อสงสัย ชายแก่คนนี้คือ Golden State Killer ที่หลบหนีกฎหมายมาเกือบครึ่งศตวรรษ เช้าวันต่อมา ตำรวจบุกเข้าจับกลุ่มดิแอนเจโลที่บ้านของเขา ปิดตำนานฆาตกรที่ทำให้นักสืบทั่วแคลิฟอร์เนียต้องปวดหัวมานาน 10 ปี เรื่องนี้มันไม่ได้จบแค่การจับกลุ่มนะครับ แต่มันคือจุดเปลี่ยนของประวัติศาสตร์การสืบสวนไปตลอดกาล ดิแอนเจโลกลายเป็นอาชญากรคนแรก ๆ ของโลกที่ถูกจับด้วยเทคนิคที่เรียกว่า genetic genealogy หรือการสืบสวนผ่านลำดับวงตระกูลเชิงพันธุศาสตร์ และหลังจากคดีนี้ มีคดีเก่าๆที่ปิดไม่ลงอีกกว่า 200 คดีทั่วโลก ถูกไขได้ด้วยเทคนิคเดียวกัน มันทำให้นักสืบเห็นภาพใหม่ ไม่ว่าคนร้ายจะระวังตัวแค่ไหน ไม่เคยส่ง DNA ของตัวเองไปตรวจที่ไหนเลย แต่ถ้าญาติของคุณแค่ญาติห่างๆสักคนหนึ่งเคยส่ง DNA ของเขาไปที่เว็บไซต์เหล่านี้ คุณก็อาจจะถูกตามเจอได้ แต่นี่แหละครับ ที่มันนำมาสู่คำถามที่น่าคิด และก็น่ากลัวในเวลาเดียวกัน ถ้าในอนาคตคนร้ายก็ฉลาดขึ้น เขากับญาติพี่น้องทั้งในตระกูล ไม่เคยมีใครส่ง DNA ไปให้เว็บไซต์เหล่านี้เลย เราจะจับเขาได้ยังไง ความจริงก็คือ วิทยาศาสตร์อาจจะมีคำตอบที่น่ากลัวกว่านั้นรออยู่ครับ เทคโนโลยีที่อาจจะทำให้ไม่มีใครสามารถหลบหนีได้อีกต่อไป เรื่องนี้มันอาจจะเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเองครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังในวันนี้ครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้าครับ สวัสดีครับ